อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม วันนี้จะมารีวิวเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมเจ้า นินจาสามร้อย Abs นะครับผมคันนี้ปีคศสองพันสิบเจ็ด แท้เลยนะครับผมสองพันสิบเจ็ดแท้นะครับคันนี้รถบ้านเดิมเลยนะครับผมสีเสือสติกเกอร์เดิมหมดนะครับ โซ่ใหม่ยางหน้าหลังเบิกใหม่หมดเลยนะครับรถไม่มีประวัตินะครับ เอกสารครบเล่มโอนรถสวยเลยนะครับ ไมล์แท้ครับคันนี้เลขไมล์เพียง สองหมื่นสี่ นะครับ เดี๋ยวพาชมครับ ไฟหน้าครบครับผม ยางหน้าหลังใหม่หมดนะครับท่อเดิมนะครับคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับ ใครหาอยู่ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ เครื่องเงียบเลยนะครับผม Abs ดับปกตินะครับไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ ประมาณนี้ครับคันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ